เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าการตกแต่งรถ Harley Davidson เนี่ยที่เขาเรียกว่าการ custom มันมีทั้งหมดกี่แบบ วันนี้ผมได้รวบรวมการ custom รถ Harley Davidson มาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ โดยในคลิปนี้ผมได้รวบรวมมาทั้งหมด สิบห้า แบบนะครับ มีอะไรบ้าง มาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ แบบที่หนึ่งนะครับเรียกว่าสไตล์ bobber นะครับผม โดยสไตล์ bobber นะครับเป็นสไตล์ที่เน้นการลดน้ำหนักของรถ โดยการถอดชิ้นส่วนที่ไม่จำเป็นออก เช่นบังโคลนหลัง และการใช้ยางที่กว้าง และมีล้อขนาดเล็กครับ สีของรถมักจะเป็นสีที่เรียบง่ายครับ เช่น สีดำด้าน หรือสีเมทัลลิก เพื่อให้ดูเท่และเรียบหรูไปพร้อมๆกัน สไตล์นี้เหมาะกับคนที่ชื่นชอบความคลาสสิกและความเรียบง่ายครับ สอง สไตล์ chopper นะครับ สไตล์นี้นะครับมีลักษณะเด่นคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของรถเป็นอย่างมากนะครับ เช่น การเพิ่มความยาวของโครง การใช้โช้คหน้าแบบยาว และการตกแต่งรถที่เน้นความเป็นเอกลักษณ์สูงครับ การตกแต่งรถมักจะมีงานศิลปะ การวาดภาพบนตัวถัง และการใช้โครเมียม เพื่อให้รถดูโดดเด่นและมีเสน่ห์เฉพาะตัวครับ สาม สไตล์ Cafe Racer ครับ สไตล์ Cafe Racer เป็นสไตล์ที่เน้นความคล่องตัว และการขับขี่ที่รวดเร็วครับ โดยรถจะมีแฮนด์บาร์ที่ต่ำ และถังน้ำมันที่ยาวและเรียบ เบาะนั่งมักจะสั้นลง และยางจะมีขนาดใหญ่ การตกแต่งจะเน้นสีที่เรียบง่ายและคลาสสิก เช่น สีขาว สีดำ สีแดง เพื่อให้ดูเป็นเอกลักษณ์และสวยงามครับ สี่ สไตล์ Scramble ครับ สไตล์ Scrambler นะครับ เป็นสไตล์ที่เน้นการขับขี่ในทุกสภาพถนนครับ โดยมีการใช้ยางที่ดอกยางลึก และการติดตั้งบังโคลนที่สูงครับ รถแบบนี้นะครับ สามารถขับขี่ได้ทั้งบนถนนและทางดินครับ การตกแต่งมักจะเน้นความทนทานและการใช้งานในทุกสภาพอากาศครับ สีของรถจะเป็นสีที่ทนทานต่อการใช้งานหนัก เช่น สีเขียวทหารหรือสีเทาด้านครับ ห้า สไตล์ Touring ครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกล สไตล์ Touring เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดครับ รถสไตล์นี้นะครับจะมีการติดตั้งกล่องเก็บสัมภาระ เบาะนั่งที่นุ่มสบาย และระบบกันสะเทือนที่ดีครับ การตกแต่งจะเน้นสีที่ดูหรูหรา และมักจะมีการติดตั้งระบบเครื่องเสียง เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและความเพลิดเพลินในการเดินทางครับ หก สไตล์ Flat Tracker ครับ สไตล์ Flat Tracker เป็นรถที่ออกแบบให้คล้ายกับรถแข่งในสนามดินครับ โดยการใช้ล้อขนาดเล็กและยางที่กว้าง การตกแต่งจะเน้นความเรียบง่ายและแข็งแรง เบาะนั่งจะสั้นลงและบังโคลนก็จะสั้นเช่นกันครับ เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบความท้าทาย และการขับขี่ที่มีความรวดเร็วครับ เจ็ด สไตล์ Brat ครับ สไตล์ Brat นะครับ เป็นการผสมผสานระหว่าง Bobber และ Cafe Racer ครับ โดยมักจะมีการใช้เบาะยาวและการตกแต่งที่เรียบง่าย สีของรถมักจะเป็นสี matte หรือสีที่ไม่สะท้อนแสงครับ ชิ้นส่วนที่ใช้จะดูเรียบง่ายแต่ดูดี เหมาะกับคนที่ชอบความเรียบง่ายแต่มีสไตล์ครับ แปด Club Style ครับ การตกแต่งรถสไตล์นี้นะครับ เป็นการตกแต่งสำหรับการขับขี่ในเมือง และการตกแต่งที่เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันครับ แฮนด์บาร์จะสูงและตรง กระจกมองข้างจะมีขนาดใหญ่ และสีของรถจะเป็นสีที่ดูทันสมัยครับ เช่น สีดำมัน หรือสีเงิน เหมาะกับคนที่ต้องการรถที่มีความสะดวกสบาย และการใช้งานในชีวิตประจำวันครับ เก้า ทรง Digger ครับ ทรง Digger เป็นสไตล์ที่เน้นความเรียบง่าย และการใช้ล้อขนาดใหญ่ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ตัวถังของรถมักจะมีการทำให้ต่ำและยาวเพื่อความสวยงาม การตกแต่งรถมักจะใช้สีที่สดใสและลวดลายที่โดดเด่น รวมถึงงานศิลปะบนตัวถังทำให้รถดูมีความเป็นเอกลักษณ์และความเฉพาะตัวมากครับ สิบ สไตล์ Drag ครับ เน้นการออกแบบเพื่อการแข่งขันแบบทางเส้นตรงครับ หรือการแข่ง Drag Racing ครับผม โดยรถจะมีการใช้ยางที่กว้าง และการตกแต่งที่เน้นความเร็วเป็นหลัก เครื่องยนต์จะมีประสิทธิภาพที่สูง และน้ำหนักรถจะถูกลดลงให้น้อยที่สุด เหมาะกับคนที่ชื่นชอบความเร็วและการท้าทายในการแข่งขันครับ สิบเอ็ด สไตล์ Rat ครับ สไตล์ Rat นะครับ เป็นสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร รถสไตล์นี้มักจะถูกตกแต่งด้วยชิ้นส่วนเก่า หรือชิ้นส่วนที่หาได้จากการทิ้ง ทำให้รถดูดิบๆ ลักษณะการตกแต่งมักจะทำให้มีสนิม และการทำให้รถดูเก่า สไตล์นี้เหมาะกับคนที่ชอบความคลาสสิก ความสร้างสรรค์ และความไม่กลัวที่จะโดดเด่นครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว สิบสอง Pro Street Style ครับ Pro Street นะครับ มักจะเน้นการออกแบบให้ดูมีพลัง และมีลักษณะคล้ายกับรถแข่งครับ โดยมีการใช้ล้อหลังที่กว้าง และการปรับแต่งเครื่องยนต์เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูง การตกแต่งจะเน้นสีเมทัลลิก และการใช้โครเมียม ทำให้รถดูทันสมัยและดึงดูดสายตาครับ สิบสาม ทรง Baggers ครับ สไตล์ Bagger นะครับ เป็นสไตล์ที่เหมาะกับการเดินทางไกล รถสไตล์นี้นะครับ จะมีการติดตั้งกล่องเก็บขนาดใหญ่ที่ด้านหลังของรถครับ การตกแต่งจะเน้นความสะดวกสบาย ความหรูหรา เช่น ระบบเครื่องเสียง เบาะนั่งที่นุ่มสบาย และสีที่ดูหรูหราครับ เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกล และต้องการความสะดวกสบายในการเดินทางครับ รวมทั้งการตกแต่งเพื่อความสวยงามด้วยเช่นกันครับ ด้วยลวดลายบนตัวถังและตัวรถ ให้มีความโดดเด่นมากขึ้นครับ สิบสี่ สไตล์ Adventure Touring ครับ เน้นการออกแบบเพื่อการขับขี่ในทุกสภาพถนนและสภาพอากาศครับ รถในสไตล์นี้นะครับ จะมีการติดตั้งอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการเดินทางไกล เช่น กระเป๋าเก็บของ ระบบกันล้ม และระบบนำทาง จี พี เอส ครับ รถสไตล์นี้นะครับ เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย การลุยในป่า และการเดินทางไกลครับ สิบห้า สไตล์ custom ครับ สไตล์ custom เป็นสไตล์ที่ไม่มีข้อจำกัดในการออกแบบครับผม การตกแต่งจะขึ้นอยู่ที่ความต้องการและสไตล์ส่วนตัวของเจ้าของรถ สามารถใช้ชิ้นส่วนจากหลากหลายสไตล์มาผสมกันได้ ทำให้รถดูเป็นเอกลักษณ์และไม่เหมือนใคร เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบความสร้างสรรค์และการแสดงออกถึงตัวตนของตัวเองครับ อย่างเช่นรถของผมที่มีต้นแบบในการแต่งแบบ club style และด้วยการที่ชอบออกทริปและเดินทางไกล ผมเลยตกแต่งรถโดยการใส่ rack ข้างหลังเพื่อวางสิ่งของ และเอาไว้ติดกล้องเพื่อเอาไว้ถ่ายภาพบรรยากาศต่างๆครับ สุดท้ายเพื่อนๆมีความชอบในการตกแต่งรถแบบไหน หรือต้องการที่จะตกแต่งรถแบบไหน สามารถคอมเมนต์และแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ